อืม
ปวดเท้า
จำ
ยิ้ม
โอเคได้เลยเออโอเค
ดูดิเอ้ ย นะ เมื่อกี้ลืมถ่ายว่ะเออเองไก่
อารมณ์ดียัง ลูกค้าหลีลูกค้าปู่หลียังลูกค้ายัง
คนนี้
ยิ้มเลยยิ้มตลอดเลย
ยิ้มใหญ่ เอออะไปไหนล่ะ
อ่ะลงมาเดินลงเดินลงเดิน
อ่ะลงเดินไป
โอ้อารมณ์ไม่ค่อยยังไม่ค่อยร้อยเพิ่งตื่น
ตื่น
ก็มาสายเขาตื่นมา bye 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 เขาไม่มองตลอดเลยเองแล้วเขาจะเห็นไหม
อืม
ยิ้มเด้อ ตอนเดียวเองใครอะเดอเดินนั่นใครอะเดอเดินในนั้นนะใคร
ไอ้เด้
เดอเดินในนั้นนะใคร
รู้จักเล่นกล้องแล้วเว้ยมันนะ
โอ้
เออ
พยายามเปิดมือถือได้ตลอดอะ
นู่น ไม่รู้ ฟังอะไรนู่น
เฮ้ยจะบอกเก้าอี้หมาไปเอง
อะไร
เก้าอี้ลูกกินข้าว
ว่ายน้ำกับคุณปู่ไหม ว่ายน้ำกับคุณปู่ไหม
ก็มีเก้าอี้รถเข็นนะ
ไม่ไม่เก้าอี้กินข้าว
ก็เก้าอี้รถเข็นก็ใช้ได้นั่งกินข้าวโอ้ยยกมือไหว้ด้วยหลีไม่ดูเลยหลานยกมือไหว้ด้วยเอ้
โอ้ยสวัสดีค่ะลูกค้าแล้วโอ ย
อเก่งเว้ย
สวัสดีค่ะ
ลุงหลีไม่
อากาศอารมณ์มีอารมณ์หักว่าสวัสดีแล้วเหรอคะลูก
ปู่หลีไม่ดูเลยเว้ย
โอ้ เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
จะเอ๋เอ๋
ยกมือไหว้ดิ
ค่ะ เพิ่งตื่นค่ะที่มาสายกะจะมาให้สามโมงเราไม่ยอมนอนดื้อ
ไม่ยอมนอนอีก
ตั้งทุ่มครึ่งไอ้ตั้งูแต่บ่ายครึ่ง
ป่รอว่ายน้ำรอเลยนู่น หลีบอกวันนี้ทำไมว่ายน้ำเร็วเนี่ย
โอ้ โอ้จำได้เหรอ โอ้ จำได้โอเคเขาร้อยอยู่นะจริงๆแล้วเขาร้อยเขาแค่ร้อย
เอ๊ะแมว
นะ
อะไร ใครมาใครมาแล้ว
ได้มา
ใครมา
ลุงประคองมานู่นไปนู่นแล้วไปดูไปนู่นแล้ว
จ๊ะเอ๋ เมื่อไหร่มาเล่นน้ำกับคุณปู่คะ
เอาไว้ได้แล้วเริ่มเล่นได้แล้ว แต่แล้วเริ่มได้แล้วไปน้ำคุณปู่แล้วสองปู่เลย
โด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 เข้าห้องน้ำหมด
เมื่อเช้า เมื่อเช้าประชุมมนิติของหมู่บ้านเต้อยู่
เออ
สามชั่วโมง สัญญา
ไม่รู้ไปไหนกันนะ ไปแถวนี้แหละเพิ่งไปไม่อะไร
เอ๊ะ เอ๊ะแตกนะ แตกนะแก้วปู่แตกนะ
เออ
แก้วปู่ปู่แตกนะ ยิ้มตื่นแล้วเหรอ หัวมันเถิกอะดูดิพ่อเถิกเถิก
อืม
เนี่ยหัวเถิกค่ะ
อืมแถบกับพี่ต้นเลยเลย
หัวเถิกค่ะ อะ
เออเออ
อะ
อืม
ไหนอ่ะแตก เด็กเด็กชอบอาละวาด
เด็กชอบอาละวาดด้วยเหรอ
เด็กชอบทำของแตกเล่น
เหรอ
โยนของลงพื้นแล้วก็มอง โยนของเล่นตกพื้นแล้วก็มอง
เออใช่เปล่า อ่าใช่เปล่า นู่นนู่นปีนขึ้นมาแล้ว นู่นนู่นปีนมาแล้ว
ปีนแล้วปีนได้ ปีนแล้วขึ้นมาเปล่าจิ๋ว
เวลามีลูกแล้วยิ่งรักพ่อแม่
ใช่ จิ๋วขึ้นเปล่า
เอาไงคะ
นี่ยังคิดไม่ออกเลยจะมีคนที่สองยังไง
ว่าไงคะ
นะ ปีนอันนี้ตกนะ อ่าต้นไม้ค่ะ
นกนกนู่น
อันนั้นหมาหมามีคนปั้นนะอันนั้นอ่ะ
นู่น นู่นนู่น
เมนูต้นไม้ว่าสวย
เสียงนกนู่นนกนู่น
เห็นป่ะนั่นอ่ะพอตเตอรี่นั่นอ่ะ แต่พอตเตอรี่มันไม่มันมีไปเว้ย ฮะ
เอออันนี้
อันนี้เหรอ
อ่า
ฮะ
อ่า
อะไรต้นไม้ว่าถ่ายจระเข้เหรอ บ้านเต้มีกะเพราขึ้นคนไม่หอมคนไม่หอมเลยกะเพราบ้าแล้วกลิ่นจางมากเลย
เอ๋
เออที่นี่
จ๊ะเอ๋
ที่นี่กลิ่นเลยมาแล้ว
มาแล้วนั่น ลุงต้นมาแล้วนู่น ลุงต้นมาแล้วเอาบูบื้อมาเล่นแล้วลุงต้นนู่น
หนีเลย
นู่นนู่นอยู่ไหนแล้วนู่นบื้อบื้อนู่น
นู่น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 
อืมเขาไม่ดูเขาเฉยๆไม่ค่อยเหอะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เออมันกลัว
ไม่ค่อยตื่นเต้น
ไอ้ลุงต้นมันได้ไงวะคนอื่นไม่กลัวนะ
เออ
เออแล้วมันจำได้ด้วยนะ
ผู้ชายอื่นชอบมีลุงต้นอ่ะกลัวเป็นไรกลัว
เขาอยากจะมาเล่นไงเองเองก็ อ่า
อืม ยังไม่ได้ทำซุปเลย
เที่ยวไหน เที่ยวไหนต่อ ไปเที่ยวไหนต่อ ไปเที่ยวไหนต่อยิ้มหวานดิยิ้มหวานนี่ ยิ้มหวานดิ ไปไหนต่อ ไปไหน ไปไหนเรา ไปไหน ไปไหนเรา ดูหน้านี่ ไหน ไหนเรา ไหนอุ้ยมียุง มียุงมืดแล้ว มียุงกี่โมงแล้วเนี่ย
กี่โมงแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลา ไม่บอกหรอกคนตุทายเองสิ
อ้าว
คุณต้องเก่ง ต้องทายเวลาเป็น
ห้าโมงแล้ว นู่น
หนึ่งทุ่มแล้ว
เฮ้ยบ้า เนอะใช่ป่ะเนี่ย ไปนะอ่ะไป
อ่ะ ไปอีก
ไปไหนอ่ะ ไปไหน ไปไหน เอ๊ไหน ดูทำหน้า อืม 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 อืมเออ
ไปไหนอ่ะ
อืม
ไม่ถึง
นั่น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 พี่ก็ทำน้องกระเด็นแล้วเองทำน้องค่อยๆดิไปผลักน้องกระเด็นอย่างนั้นโอ้ ไม่ผลักอะไรเราเห็นเห็นอยู่ นั่นแหละเองไม่ตั้งใจผลักรู้แต่เองเท่ากับผลักนั่นนะเมื่อกี้เข้าใจเปล่า
น้องแรงเยอะ
นั่นนั่นนั่นไปเร็ว
ไม่มัม ไม่มัม
ปล่อยปล่อยน้องเดิน ไม่ต้องจับไม่ต้องจับปล่อยเขาในนี้ไม่เป็นไร ในนี้ไงก็ ไปไหนไม่พ้นข้างนอกดิ
หม่ำป่ะลูก หม่ำป่ะเพชรโซ่พ่ออ่ะ หม่ำมาเนี่ย นั่นนะข่าวแล้วต้องตายเอง กินเข้าไป
กินกล้วย
กลืนเปล่า กลืนนะ จะคายนะ ย่าพ่อได้ไงมันสิบสี่คน
อ่า
พ่อให้เลี้ยงคนเดียวพ่อยังจะตายเลยนะฮะ นะกะเร็วเองลงไทยไหม
อะไรไม่ชอบ กินละคาย ไม่คายแล้ว
ต้องสองรอบลูก ลูกอย่าให้พ่อก้มอย่างนี้พ่อกดหลังพ่อไม่ดีอยู่ลูกเลย
เออ
อ่ะนั่นไงเละเทะแล้ว
มันทำหล่นมึงไปเก็บนู่น
เละเทะแล้ว
เออ
เละเทะแล้วเอง นะ
เดินเก่งแล้วนู่นวิ่งได้แล้ว แต่
เนี่ย วิ่งได้แล้ววันนั้นโมโหได้อยู่ไปขโมยพัดลมมาจากมือมันไม่ยอมนอน
<laughs> มาเลยวิ่ง
วิ่งมาจะเอาให้ได้ ขึ้นเปล่า ไม่ไป
บายบายนู่นบายบายแล้วนู่น
บายบาย
เดี๋ยวน้องตามเอง
แม่ไล่แล้ว หมาเมา หมาต่อนะ หมาแล้ว โอ้ยยาพอเตะอีก อะไรวันนี้ต้องกินที่อิตาลีแล้วนะลูก รสชาติพ่อนี่ perfect แล้ว
ทำอะไรวะเนี่ย
อืมนะ
อะไรเนี่ย
เพสโต้ นั่งโขกเองเอาโขกโขกนั่งปวดแขนเลย อ่ะไม่คายจ้ะ
คายก้าวนู่น
สำรอกออกมาทำไมจ๊ะ คนไม่ใช่แมวลูก มาแล้ว จิ๋ว ฮะ มาแล้ว จะคายตรงไหนเนี่ย
กินข้าว
ฝึกกินข้าวไม่ยอมกินสักที อืม อืมกะไว้แล้วเอง
ทำไมไม่กินข้าวอ่ะฮะ อ่ะไม่กินข้าวอ่ะ อืมจะขึ้นไปเหรอ
ขี้เมาแล้ว
เดินผู้ใหญ่เดินแล้ว เฮ้ยป่าอะไรเดี๋ยว ว้า เหงื่อเต็มแล้วมาตนมาเล่นเหงื่อเต็มหัวเลย
เออ
อ่า ไหนก็เหงื่อเต็มละ ดูมันเดิน เดินแกว่งแขนเหมือนผู้ใหญ่แล้ว
มุดเข้าไปเล่นในนู้นแล้ว อุ้ยมีน้ำด้วยนี่หว่า
หนูจะกินแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก มันมียา
มาแล้วโอ้โหโอ้โห ไปกันต่อ
ตามไปเดี๋ยวมันก็เข้าไปตาม
ให้ขาดนะ นั่นไง แอะ เอาเข้าไป
เข้าปากไปแล้ว
มันชอบไอ้ทีหนึ่งอ่ะคายทีหนึ่งอ่ะ
เดินทั่วบ้านเลย
อย่าป้ายนะเองเมาเมาเมา
หมัดเมาไปแล้ว
เมาแล้ว อุ้ยมีชิ้นนี้เอ๊ะมีกี่ชิ้นเนี่ย ไหน มามาต่อมา
ไปตามพ่อไม่มามนู่นไป
มามา
ไป
มามา
แล้ว แมวนู่นหันหัวแล้วนู่น
มาเปล่า
<laughs> สั่นหัวนู่น
ไม่เปล่าไม่เปล่าเป็นมัม มัม ไม่เอาเป็น
พ่อทำไม่อร่อยไม่กินด้วยนู่น
อะไรมัม ไม่เอาแล้วเฉยๆแล้ว
บอกแล้ว
มัม ไม่เอา แล้วมัมอะไรอ่ะ ใส่หัวอย่างเดียวเอง อะไรคะ
จะเล่นกระเป๋าอ่ะ
เอาอะไร มันรู้ว่านมอยู่นี่มัมมัมก่อนนะมัมมัม อะไรคะ
ไม่กินพ่อมันกินหมดแล้ว
เละแล้วเนี่ย ลูกหนึ่งยี่สิบกว่าบาทนะ กินเงี้ยเนี่ย
กินแค่ห้าบาท
บวยเมฆเองเออนั่นไงสุดยอด
มัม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 
ไอ้พ่อตกต่ำเลยขนาดนี้นะมันเก็บของลูกกินนะฮะ
มัมมัมเร็ว มัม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 
ทารามัมมัมแล้ว อ่ะ
นั่น หายไปแล้ว
ดูมันก็ตีน
อุ้ย ทำไมอ่ะ ไปไหนเก้า
อยู่นี่ไงมัมนะมัมนี่ก่อน อ่ะอยู่นี่มัมมัมมาดิ
โน่น พอเดินเป็นแล้วไปทั่วมาแล้วนั่น ไม่รู้กูไม่รู้จะไปไหนแล้ว เอ๊ะ เห็นกระเป๋าจะเอากระเป๋าเก้าโน่นโน่นโน่น
มันรู้มีนม
เหรอ ทำไมมันกินเรา
ก็ให้มันกินนี่ก่อนไง
รู้มากนี่ว่า
รู้มากเลยมัน
โน่นโน่นจะให้ได้แล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะไม่ไม่จับไม่จับลงไม่จับมือเปื้อนอยู่พ่อไปล้างมือเดี๋ยวกินนมเนี่ย
เอ๊ เอ๊เอ๊เร็วเล่นกล้องแล้วนะเดี๋ยวนี้รู้จักนะกล้องแล้วเอ๊ะยิ้มยิ้มหวาน ยิ้มหวานแล้วเอ๊ะเอา รู้ด้วยนู่นนู่น นู่นนู่นเห็นเปล่า เอาไปไปมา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  ต้นเอาคนบินมาเขาเล่นอยู่ไหนวะ ไหนวะ นู่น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  เห็นเปล่า ไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วนู่น ไปไหนละ ไปไหนไหน ไหนบูบูอยู่ไหน ไหนบูบูอยู่ไหน นู่นบูบูอยู่ ลุงต้นไปแล้วนู่น มันเอาไปเก็บแล้วนู่น ไหนบูบูอยู่ไหน เห็นเปล่าบูบู เห็นยังเห็นยังเอ ดูว่าเล่นกล้อง นู่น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  บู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  บูบูไปไหนไปดู บูบูไปไหน บูบูไปไหน บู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  เห็นเปล่า เห็นบูบูเปล่า ไหนไหนบูบู บูอยู่ไหน ไหนนั่นมันนก นู่นนู่นนู่นบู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  บู บู บูบู บู เออมีบูบูด้วยเนอะ บูบูฮะ ไหนล่ะ บูบูไหน ว้าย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 ดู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 บูบูเห็นเปล่า อืม อืมบูบูเห็นเปล่านั่น เห็นยัง นู่น ไหนไหนไหนนู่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 นดูดูดู ดูดู ดูดู อะไรอ่ะฮะ อะไรเห็นเปล่า อะไรเปล่า เอ
น้องเขาชี้น้ำตะกี้
เออทีหลายครั้งละหายไปแล้วนู่น ฮะเออดูอีก
สวัสดี
อืม อืม บายบายดิ บายบายพี่กุ๊กดิบายบาย บายบายทุกครับก่อนดิทุกครับทำไง เมื่อกี้มันทุกไปนะทุกครับ ทุกครับข้าวไม่กินเองพุ่งไม่มีเลย เออ ไปแล้วหายไปแล้ว หายไปแล้ว นะ เออนู่นบายบายพ่ออีกนู่น บายบายพ่ออีกนู่น เออ บายบายดิบายบาย บายบายทุกครับดิ ปวดหัวทำไงปวดหัว ปวดหัวทำไง ไหนจมูกไหนจมูก จมูกอยู่ไหน
ต้องพูดอังกฤษอังกฤษต้องพูดอังกฤษ
นะ nose nose อยู่ไหน nose Where is your nose? <laughs> Where is your mouth? apa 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 อืม อืม ไปไหนไปไหน